ศูนย์การเรียนรู้สวนสมุนไพรชีววิถีท่าม่วง ร่วมกับสโมสรโรตารีท่าม่วง จัดพิธีปิดการแข่งขัน chivavithi Kids Talent ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางอรประภา พรหมรังฤทธิ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทเซนต์ บิวตี้ คอสมิก ประเทศไทย จำกัด นายธนวัฒน์ เจริญนิเวศนุกูล ประธานบริษัทเซนต์ บิวตี้ คอสมิก ประเทศไทย จำกัด นายกนิทราพิสาร นายกสโมสรโรตารีท่าม่วง ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางศศิวิมล ธารทอง หัวหน้างานกิจการนักเรียนโรงเรียน วีรศิลป์ ร่วมเป็นประธานมอบรางวัลให้กับเยาวชนที่ชนะเลิศการแข่งขัน chivavithi Kids Talent ครั้งที่ หนึ่ง ณ ห้องประชุมศูนย์การเรียนรู้สวนสมุนไพร ชีววิถีท่าม่วง ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีคณะมวลมิตรสโมสรโรตารีท่าม่วง คณะครูผู้ปกครองและประชาชน ร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียง ทั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้แสดงออกซึ่งความสามารถ ด้านกิจกรรมนันทนาการ ความถนัดหรือความสนใจเฉพาะบุคคล เสริมสร้างสุขภาวะการพัฒนาจิตใจ และความสามัคคี มีความตระหนักรู้ในคุณค่าของกิจกรรมนันทนาการ ก่อให้เกิดการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองครอบครัวสังคม และรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด ได้อีกทางหนึ่งด้วย โดยกิจกรรมการประกวดครั้งนี้ได้แบ่งการแข่งขันรวม สอง วัน ตั้งแต่รอบเก็บคะแนนและรอบชิงชนะเลิศ โดยมีทีมที่สนใจเข้าร่วมประกวดรวม สิบสี่ ทีม โดยจะได้รับเงินสนับสนุนการศึกษาจากบริษัทและสโมสรโรตารี่สำหรับผู้ร่วมการแข่งขัน โดยผลรางวัลมีดังนี้ รางวัลความสามารถพิเศษได้รับเงินรางวัล สองพัน บาท ได้แก่เด็กชายไกรวิทย์นาคทองอิน เด็กหญิงตระการตากนกสิทธิธรรม รางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม ได้รับเงินรางวัล สองพัน บาท ได้แก่ โรงเรียนบ้านชุกกลุ่ม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้รับเงินรางวัล สองพันห้าร้อย บาท ได้แก่เด็กชายเพทาย นาคทองอิน รางวัลชนะเลิศได้รับเงินรางวัล สามพัน บาท ได้แก่เด็กหญิง วรรษาดอกทองแย้ม ในด้านของนางอรประภาพรหมรังฤทธิ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทเซนบิวตี้ คอสมิก ประเทศไทยจำกัด กล่าวว่าการจัดกิจกรรมของศูนย์เรียนครั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนได้แสดงออกถึงความสามารถด้านต่างๆ โดยทางศูนย์มีนโยบายสำคัญในเรื่องของการดูแลช่วยเหลือเพื่อคืนกำไรสู่สังคม มาอย่างต่อเนื่องในทุกๆด้าน ทั้งตัวเยาวชน ผู้ปกครองและประชาชนโดยรอบ ได้มีการเสริมสร้างอาชีพมีรายได้จุนเจือครอบครัว ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อครัวเรือนและชุมชนโดยรอบ โดยตนและทีมงานจะดำเนินงานจัดกิจกรรมทั้งเด็กเยาวชนและประชาชนอย่างต่อเนื่องต่อไป
ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ที่เรามีการจัดชีววิถี Kids Talent ขึ้นนะคะ เป็นการจัดครั้งแรกร่วมกับการจัดตลาดนัดชุมชนรักโลกนะคะ ของสวนเราซึ่งเป็นการจัดครั้งแรกด้วยกันค่ะ เราได้ทุนการศึกษาซึ่งมีผู้สนับสนุนนะคะ ก็คือซัพพลายเออร์ของบริษัทที่เราค้าขายกันอยู่มานาน สิบ ปีนะคะ ก็นำเงินทั้งหมดนะคะรวมทั้งเงินของสวนเราที่เป็นทุนการศึกษามาเฉลี่ยนะคะ มอบให้กับหนูๆนักเรียนที่มาแสดงความสามารถในวันนี้ทั้ง สิบสี่ ทีมนะคะ ก็ทั้งทีมแล้วก็ทั้งรายบุคคลนะคะ ก็ได้รับรางวัลทุนการศึกษากลับไปทุกๆคนเลยค่ะ ก็มีความรู้สึกดีมากค่ะที่ได้จัดกิจกรรมนี้ร่วมกับการทำตลาดนัดรักโลก ซึ่งได้สัมภาษณ์ไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าการจัดในวันนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์แก่หนูๆนักเรียน ซึ่งมีความสามารถพิเศษนะคะ จะได้มีโอกาสมาแสดงความสามารถ และในขณะเดียวกันก็ทางผู้ปกครองก็จะได้มีความรู้สึกยินดีนะคะ แล้วก็ชื่นชมหนูๆนักเรียนด้วยว่าลูกของตนเองเนี่ยมีความสามารถมากแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีทุนการศึกษากลับไปให้หนูๆจะได้เอานำกลับไปซื้อขนม หรือว่าจะไปเป็นอุปกรณ์การเรียนต่างๆก็ได้ค่ะ ก็หวังว่าทางสวนเราก็สามารถจะจัดได้อีกครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะตำแหน่ง
ดิฉันนิชาพิสารนะคะ นายกสโมสรโรตารี่ท่าม่วง มีความประทับใจมากนะคะที่ศูนย์ชีววิถีได้จัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ โรตารี่เราก็ได้มีส่วนร่วมที่มาทำกิจกรรมณที่สวนแห่งนี้ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อหลาย ๆ ด้านคือกระทั่งแม้เด็กที่จัดกิจกรรม ก็ได้มาทำมีส่วนร่วมที่จะได้เอ่อรางวัลกลับไปเป็นทุนการศึกษา พ่อแม่บางท่านก็ได้นำของที่มีอยู่มาจำหน่ายณที่สวนแห่งนี้คือมีส่วนร่วมคู่กัน ทางโรตารี่ก็ได้มามีส่วนร่วมคู่กันกับทางศูนย์ชีววิถีแห่งนี้นะคะ ก็มีความภูมิใจมากนะคะที่ทางคุณใหญ่นะคะ ทางบอสได้ทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ ก็ดิฉันในนามนายกสโมสรโรตารี่ท่าม่วง ก็อยากให้มีแบบนี้อีกและโรตารี่เราก็จะมาช่วยร่วมกันอีกค่ะ